แฟนๆ เตรียมกาแฟรอแล้วนะคะ โอ้โห ลิซ่าจะเปิดตัวในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานหรือไม่อย่างไร จะบอกว่าเรื่องนี้แกงหม้อใหญ่หรือต้องมีอะไรจับผิดตั้งตารอกันนะคะที่แม่ๆ กาแฟต้องพร้อมเสิร์ฟแล้วไหมคะ ก็มีแฟนๆ ได้มีการแชร์กันบนโซเชียลมีเดียนะคะสำหรับเมืองคาน Film Festival 2025 ที่ลิซ่าอาจจะเปิดตัวครั้งแรกหรือไม่อย่างไร เพราะว่ามีแฟนๆชาวไทยและอินเตอร์ต่างก็พูดคุยเรื่องนี้กันฉ่ำหนักมากเลยนะคะ มีอะไรจับสังเกตกัน อย่างพี่ช่างภาพคนนี้มีชื่อว่ากาเรล มาดิติโนนะคะ พี่ช่างภาพชื่อดังแห่งนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งพี่เขานี้ก็ขยันถ่ายภาพ เหมือนเป็นช่างภาพประจำตัวของน้องลิซ่าเวลาที่ออกงานต่างประเทศอะไรใด ๆ ที่เยอะมากๆเลย พี่เขานะคะก็ได้มีการถ่ายรูปภาพลงบน IG Story เช็คอินแบบนี้ หรือว่าเตรียมตัวได้เลยนะคะ พร้อมกับหน้าโปรไฟล์ของพี่เขาก็เขียนว่าเทศกาลภาพยนตร์เมืองคาน 12 ถึง 25 พฤษภาคมนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะ แฟนๆบอกว่าตั้งตารอกันไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะ ในส่วนของสไตลิสต์พี่แนนนิสประเทศไทยของเรานะคะ ก็ลงบน IG Story ด้วยเช่นกัน เช็คอินประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มารอดูรายละเอียดกันต่อไป พี่แนนนิสนี้ก็เป็นสไตลิสต์ให้กับดาราประเทศไทยของเราด้วยเช่นกันนะคะ ก็เป็นสไตลิสต์ให้กับหลายคน แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้พี่แนนนิสก็ดูแลน้องลิซ่า เรื่องนี้แฟนๆ สามารถมั่นใจได้ว่าใช่หรือไม่อย่างไร อย่างไรก็ตามเทศกาลเมืองคานนะคะ ก็เป็นเทศกาลภาพยนตร์ 2025 ครั้งที่ 78 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 13 พฤษภาคม ถึง 24 พฤษภาคมนะคะ 2568 ณ ประเทศฝรั่งเศส และทุกคนคิดว่าบอสลิซ่าจะมาลุคไหนกันบ้าง แต่ที่แน่ๆนะคะ เท้าติดไฟมากเวอร์ ก็มารอดูเฝ้าหน้าจอกันไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ